สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะ เดี๋ยวเราจะมาพิจารณาจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะครับ ว่ามีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัว เริ่มจากหนึ่งมีตัวประกอบทั้งหมด คือหนึ่ง สอง มีตัวประกอบทั้งหมดคือหนึ่งและสอง สาม มีตัวประกอบทั้งหมดคือหนึ่งและสาม สี่ มีตัวประกอบทั้งหมดคือหนึ่ง สอง และสี่ ห้า มีตัวประกอบทั้งหมดคือหนึ่งและห้า หก มีตัวประกอบทั้งหมดคือหนึ่ง สาม สอง และหก เจ็ด มีตัวประกอบทั้งหมดคือหนึ่งและเจ็ด แปด มีตัวประกอบทั้งหมดคือหนึ่ง สอง สี่ และแปด เก้า มีตัวประกอบทั้งหมดคือหนึ่ง สาม และเก้า สิบ มีตัวประกอบทั้งหมดคือหนึ่ง สอง ห้า และสิบ อ่า จะเห็นได้ว่านะครับหนึ่ง มีตัวประกอบเพียงจำนวนเดียวคือหนึ่ง อ่า หนึ่ง เป็นตัวประกอบของจำนวนนับทุกจำนวน จำนวนนับทุกจำนวนมีตัวเองเป็นตัวประกอบ สอง สาม ห้า และเจ็ด มีตัวประกอบเพียงสองจำนวนคือหนึ่งและตัวมันเอง เราจะเรียกว่า สอง สาม ห้า และเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ เก้า ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะ เก้า มีตัวประกอบ สาม จำนวนคือหนึ่ง สาม และเก้า สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะ สิบเอ็ด มีตัวประกอบ สอง จำนวนคือหนึ่งและสิบเอ็ด สรุปง่ายๆนะครับ จำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียงสองจำนวน จะเป็นจำนวนเฉพาะ เดี๋ยวเราลองมาหาว่าจำนวนนับจำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะกันนะครับ วิธีการหานะครับก็คือเราจะหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับนั้นก่อน หลังจากนั้นเราจะมาดูว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด นะครับ เราจะหาว่า ยี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ อ่า เราก็ต้องหาตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบเจ็ด ก่อน การหาตัวประกอบก็คือจำนวนนับที่คูณกันแล้วได้ ยี่สิบเจ็ด เช่น ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่ง คูณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สาม คูณกับ เก้า ดังนั้นตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด คือ หนึ่ง สาม เก้า และ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วิธีต่อไปวิธีที่สอง จำนวนนับที่หาร ยี่สิบเจ็ด ลงตัว เช่น ยี่สิบเจ็ด หารด้วย หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด หารด้วย สาม เท่ากับ เก้า ยี่สิบเจ็ด หารด้วย เก้า เท่ากับ สาม ยี่สิบเจ็ด หารด้วย ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่ง จะเห็นได้ว่ามีเพียง สี่ ตัวนะครับ ที่หาร ยี่สิบเจ็ด ลงตัวได้แก่ หนึ่ง สาม เก้า และ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จึงทำให้ สี่ ตัวนี้เป็นตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่คือวิธีหานะครับ เราก็ไปใส่ หนึ่ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด อ่า เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ คำตอบคือ ไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามีตัวประกอบ สี่ จำนวน ต่อไป ยี่สิบเก้า ตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบเก้า คือ หนึ่ง กับ ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนเฉพาะ เหตุผลคือมีตัวประกอบเพียง สอง จำนวน ข้อที่สาม สามสิบเก้า ตัวประกอบทั้งหมดคือ หนึ่ง สาม สิบสาม และ สามสิบเก้า ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เหตุผลคือมีตัวประกอบ สี่ จำนวน ต่อไป สี่สิบสาม มี หนึ่ง และ สี่สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบเพียง สอง จำนวน ห้าสิบเอ็ด มีตัวประกอบคือ หนึ่ง สาม สิบเจ็ด และ ห้าสิบเอ็ด ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบ สี่ จำนวน ต่อไป ห้าสิบเจ็ด มี หนึ่ง สาม สิบเก้า และ ห้าสิบเจ็ด อ่า ไม่เป็น เพราะมีตัวประกอบ สี่ จำนวน ต่อไป หกสิบสาม มี หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า ยี่สิบเอ็ด และ หกสิบสาม อ่า ไม่เป็น เพราะมีตัวประกอบทั้งหมด หก จำนวน ต่อไป หกสิบเจ็ด มี หนึ่ง และ หกสิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบเพียง สอง ตัว ต่อไป เจ็ดสิบเจ็ด มี หนึ่ง เจ็ด สิบเอ็ด และ เจ็ดสิบเจ็ด ไม่เป็น เพราะมีตัวประกอบ สี่ จำนวน ต่อไป เจ็ดสิบเก้า มี หนึ่ง และ เจ็ดสิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบเพียง สอง ตัว ต่อไป แปดสิบสาม มี หนึ่ง และ แปดสิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบเพียง สอง จำนวน ต่อไป เก้าสิบเอ็ด มี หนึ่ง เจ็ด สิบสาม และ เก้าสิบเอ็ด ไม่เป็น เพราะมีตัวประกอบ สี่ จำนวน ต่อไป เก้าสิบเจ็ด มี หนึ่ง และ เก้าสิบเจ็ด เป็น เพราะมีตัวประกอบเพียง สอง จำนวน ต่อไปเราจะมาดูว่าตัวประกอบใดเป็นตัวประกอบเฉพาะนะครับ วิธีการหาตัวประกอบเฉพาะนะครับ ยกตัวอย่างของ สิบสอง นะครับ ข้อที่หนึ่งเราต้องหาตัวประกอบทั้งหมดของ สิบสอง ก่อน หาตัวประกอบทั้งหมดของ สิบสอง หลังจากนั้นเราจะหาจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบของ สิบสอง วิธีคิด ก็หาตัวประกอบก่อนนะครับ เราก็จะดูว่าจำนวนใดคูณกันแล้วได้ สิบสอง บ้าง ตัวแรก สิบสอง เท่ากับ หนึ่ง คูณ สิบสอง ต่อไป สิบสอง เท่ากับ สอง คูณ หก ต่อไป สาม คูณ สี่ เราก็จะได้ตัวประกอบทั้งหมดของ สิบสอง แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง มีทั้งหมด หก ตัว แต่เราต้องการตัวประกอบที่เป็นตัวประกอบเฉพาะของ สิบสอง ก็คือเราจะหาจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบนะครับ ก็คือ สอง สาม ดังนั้น ตัวประกอบเฉพาะของ สิบสอง คือ สอง และ สาม เราก็ ไปตอบกันนะครับ ตัวประกอบทั้งหมดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง ตัวประกอบเฉพาะคือ สอง และ สาม ต่อไป สิบสี่ ตัวประกอบทั้งหมดมี หนึ่ง สอง เจ็ด และ สิบสี่ ตัวประกอบเฉพาะคือ สอง และ เจ็ด ต่อไป สามสิบ ตัวประกอบทั้งหมดมี หนึ่ง สอง สาม ห้า หก สิบ สิบห้า และ สามสิบ ตัวประกอบเฉพาะ สอง สาม และ ห้า ต่อไป สามสิบสอง มีตัวประกอบทั้งหมดคือ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก และ สามสิบสอง ตัวประกอบเฉพาะมี สอง ต่อไป สามสิบห้า ตัวประกอบทั้งหมดมี หนึ่ง ห้า เจ็ด และ สามสิบห้า ตัวประกอบเฉพาะ คือ ห้า และ เจ็ด ต่อไป สี่สิบ มีตัวประกอบคือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด สิบ ยี่สิบ และ สี่สิบ ตัวประกอบเฉพาะคือ สอง และ ห้า ต่อไป สี่สิบเจ็ด มี หนึ่ง และ สี่สิบเจ็ด ตัวประกอบเฉพาะคือ สี่สิบเจ็ด ต่อไป ห้าสิบสอง มี หนึ่ง สอง สี่ สิบสาม ยี่สิบหก และ ห้าสิบสอง ตัวประกอบเฉพาะคือ สอง และ สิบสาม ต่อไป ห้าสิบแปด ตัวประกอบทั้งหมดคือ หนึ่ง สอง ยี่สิบเก้า และ ห้าสิบแปด ตัวประกอบเฉพาะคือ สอง และ ยี่สิบเก้า ต่อไป หกสิบหก มี หนึ่ง สอง สาม หก สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม และ หกสิบหก ตัวประกอบเฉพาะมี สอง สาม และ สิบเอ็ด ต่อไป เจ็ดสิบสี่ มี หนึ่ง สอง สามสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบสี่ ตัวประกอบเฉพาะคือ สอง และ สามสิบเจ็ด ต่อไป เก้าสิบสาม มี หนึ่ง สาม สามสิบเอ็ด และ เก้าสิบสาม ตัวประกอบเฉพาะคือ สาม และ สามสิบเอ็ด ต่อไปนะครับ ข้อสอง คำถามคือ ก็ถามว่า หนึ่ง เป็นตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับทุกจำนวนหรือไม่ เพราะเหตุใดนะครับ คำตอบคือ ไม่นะครับ เพราะว่า หนึ่ง เพราะว่า หนึ่ง ไม่ใช่ จำนวน เฉพาะ หนึ่ง ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ เลยไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ ต่อไปข้อสอง สี่ และ สิบเอ็ด เป็นตัวประกอบเฉพาะของ สี่สิบสี่ หรือไม่ เพราะเหตุใด คำตอบนะครับ สี่ ไม่เป็น แต่ว่า สิบเอ็ด เป็น เพราะว่านะครับ สี่ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แต่ว่า สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เลยเป็นนะฮะ ข้อที่สาม สามสิบเอ็ด มีตัวประกอบเฉพาะหรือไม่ ถ้ามีเป็นจำนวนใดบ้าง คำตอบคือ มีนะครับ คือ สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็คือตัวเองนั่นเองนะครับ เป็นจำนวนเฉพาะ แล้วก็เป็นตัวประกอบเฉพาะของตัวเอง ข้อที่สี่ ถามว่า ยี่สิบสาม เป็นตัวประกอบเฉพาะเพียงจำนวนเดียวของ เก้าสิบสอง หรือไม่ เพราะเหตุใด คำตอบนะครับคือ ไม่ เพราะ ยังมี สอง เป็น ตัวประกอบนะครับ ข้อที่ห้า ตัวประกอบเฉพาะของ สองร้อยสิบ มีจำนวนใดบ้าง ก็มี สอง สาม ห้า และ เจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ